สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Mozing แล้วนะครับ คนดีคนเดิมนะครับที่ชอบเล่นเกมผี อะกุกู นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาเกมผีเหมือนเดิมนะครับ Roblox เกมผี Roblox เกมผีสลับกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Cornfield Road หรือว่า ถนนทุ่งข้าวโพดนะครับ โดยในเรื่องหลักของมันเนี่ยมันมีนะครับ ก็คือเราจะได้เล่นเป็นรับบทเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าเอมิลี่นะครับ ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะครับ ที่บ้านเพื่อนนะครับ แล้วก็กลับมานะครับขับรถยนต์เนี่ยกลับมาตามถนน ถนนมันก็มืดนะครับโอ้โหเปลี่ยวมาก แต่ครับ รถดันมาพังครับทุกคนโอ้โหซีเลงสุยแต่งนะครับซุยเย่เลยครับทุกคนรถดันมาพังครับโอ้โหแล้วเราเนี่ยเพิ่งขับมาได้แค่แบบครึ่งทางเองนะครับแล้วน้องเอมิลี่เราเนี่ยก็ต้องเดินเท้านะครับเพื่อเอาชีวิตรอดไปขอความช่วยเหลือจาก ใครครับผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย เราอะจะไปเล่นกันเลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเก็บครบทุกจากจบเลยนะครับภายในคลิปเดียวนะครับทุกคนถ้างั้นเนี่ยซุยเย่ครับลุย บอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีจาก itch.io นะครับทุกคนสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้จากทางเว็บหลักเลยนะครับเป็นเกมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่สามารถไป support dev ได้นะครับ มันสนุกมากเลยอ่ะ ก็ตามที่มันควรจะเป็นนะ อย่างน้อยฉันก็ได้ออกไปข้างนอกและมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับเขาบ้าง น่านะแค่คืนเดียวมันไม่ทำร้ายใครหรอกใช่ไหมล่ะ ปัญหาชีวิตนั้นมันกัดกินเวลาของฉันมากเกินไปแล้วฉันก็แค่ต้องการพักสักนิดเอ้ยเสียงผู้หญิงร้องเป็นเสียงผู้หญิงโอ้ยตอนนี้ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ก็แค่กลับบ้านแล้วก็ทำตัวตามสบาย ไม่มีปัญ อ้าวรถจะแปลงร่างบอก นะครับ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ รถโคคแกรถจะแปลงร่างครับอามูจินเอ้ยไม่ใช่ออปติมัสพามอูอาอานะครับ อย่าเพิ่งมาเสียตอนนี้สิ ไอ้รถหน้าโง่ หน้ารถพังครับ เอ้ยจะไม่อยากเชื่อเลยไม่อยากเชื่อจริงๆฉันมันอยู่กลางที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยฉันควรต้องทำยังไงดี ตาย จบ เว้ยเอ้ยโทษครับ เอาละครับเราก็มาอยู่กันในเกมนะครับเราเกม The Cornfield อีกรอบนะครับ เป็นไงทุกคนบรรยากาศแบบ PlayStation 1อ๋อนี่ครับรถเรานะครับ กด E ไหม อ๋อกดคลิกนะครับ รถพังรู้ครับ เอ้ครับเราครับ Lamborghini Aventador นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ เอ้ยทำไมเสาไฟสูงอย่างเลยอะ ตัวเมื่อกี้เสียงอะไรไหมครับ อุ้ย ตกใจหมด โอ้ รถบัสอีก 0.5 ไมล์ โอ้ฉันรอดแล้ว คิดว่าถ้าฉันยังจะไปตามหามันอยู่ อ้าวไปดิครับ อันนี้ใครมากินซอสมะเขือเทศไหมครับเนี่ย ก็โหลดไม่ได้ครับแต่ยอได้เอามาทำไม นี่ครับทุกคนมีคนมาเล่นแผ่นไม้กระดานครับโต้คลื่นกันจนซอสมะเขือเทศระเบิดนะครับ ขยับเก้าอี้นะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับมันมีเสียงตรงเนี้ย มันอาจจะมีคนหิวซอสมะเขือเทศนะครับผมพูดไป เอ้ยวิ่งได้นี่หว่าทุกคน เอาละครับ เหมือนเจอครับอุ้ย เรียบร้อยครับเรามี stamina หมดนะทุกคน กดอ่านได้ คนหายโยฮานะซาโตะอายุ26ปี เดือน1วันที่4 1997ชุดที่พบเจอครั้งสุดท้ายเสื้อสีเขียวกางเกงยีนถ้าคุณเห็นฉันเฮ้ยอะไรล่ะอีเสียงห้าเนี่ย ย้ายฝั่งกันได้ครับ อีนี่ก็เหนื่อยง่าย เหนื่อยอ้าว เจนเน่ ฉันรักเธอนะโอ้โหนะครับมีคนมาบอกรักกันตรงนี้นะครับ เจ้าของคนไหนมาเขียนก็ ทุกคนครับผมว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ อุ้ย เอาพี่มาช่วยหนูเหรอ แป๊บหนึ่งนะ อิซาเบล่ามาติเนสอายุ28ปี เดือน3วันที่22 1997กางเกงยีนสีเข้ม เสื้อปลดกระดุมเหรอแล้วก็แบ็คบาเลตเฟลต อันนี้ไม่รู้อ่ะช่างแม่งอ่ะ พี่ขาช่วยด้วย เฮ้ยแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไว้มาเจอกันตอนเที่ยงนะ อันนี้เขาพูดถึงใครครับ ไอ้ห่านี่มึงจะขับตามกูทำไมเนี่ยมึงไม่ช่วยกูอะ บ้าเปล่า เจนนิเฟอร์ได้โปรดกลับมาเพราะเราคิดถึงคุณ ใครอ่ะเมื่อกี้เจนนี่อันนี้เจนนิเฟอร์ อาจจะเป็นเจนนี่ ไปแล้วทีเถอะกูรำคาญวะ ไป เอมิลี่จอห์นสันอายุ26ปี อ้าวนี่เราไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่นะครับเราคนละเอมิเลียน เดี๋ยวนี้1วันที่8 1997เสื้อแขนสั้นกับ แจ็คเก็ตเดนิม โอเคครับผมไม่สนไอ้รถห่านนี่แหละ <coughs> เนี่ยถนนแห่งการหายสาบสูญ ผู้คนยังคงหายไปและไม่มีการพบตำรวจยังคงบอกว่าพวกเขากำลังดำเนินการในเหตุการณ์นี้อยู่และเตือนผู้คนอย่าออกไปข้างนอกโดยใช้รถยานพาหนะไอ้เหี้ยห้านี้ก็ไปแล้ว ผมรู้สึกว่าเมาส์มันช้าแปลกๆนะครับ เอ๊ะกูปรับไปมานิดนึงครับโอเค นี่อย่างนี้ก็ เอ้ย เราจะเจอครับ อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับทุกคนแป๊บนึงนะ อ๋อเทียนหอมคล้ายๆเทียนหอมเทียนไข่ครับ เฮ้ยไม่อ่าน ไอ้แปลไม่อ่านเอาซะผมไม่แปลหรอกอันนี้ยาวเกิน เจนนิเฟอร์กาเซียโลเปสอายุ19เดือน3วันที่29ถึง9 7ใส่เสื้อสีขาวลายพาดแดง เจนนิเฟอร์ใช่เจนนิเฟอร์ไอคนนู้นเปล่าครับ นะครับทุกคนผมอาจจะไม่รู้นะ ถ้าใครจะไปรู้อาจจะใช่ก็ได้ โอ้ยอย่างวิ่งมาไม่ทันไหนเลย เฮ้ช่วยด้วย เฮ้ช่วยผมด้วย อุ้ย ประตูเหรอคะ อยากจะเข้าไปไหมใช้ AD เพื่อเปลี่ยนระหว่าง yes กับ no กดเมาส์ซ้าย ผมว่ายังดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมเก็บไว้เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้นะครับ อาจจะเก็บไว้อันท้ายเลยก็ได้ นะครับทุกคนโซเฟียลี อายุ21เสื้อสีแล้วก็เสื้อสีชมพูกับรองเท้าแตะ ช่างมันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะต้องไป ป้ายรถเมล์ครับหรือว่าป้ายรถบัสนะเพื่อไปกลับบ้านครับ นี่ผมก็มีความกลัวเล็กน้อยๆนะครับว่าฆาตกรมันจะออกมาตอนไหนก็ได้นะครับ นี่ครับซอสมะเขือเทศระเบิดอีกแล้ว อาบิเกลเมนเดสซานโตสน่าชาวบราซิลนะครับเดาจากชื่อหลังของซานโตสนะ อายุ18ปีเดือนที่1วันที่3 9 7 black top เสื้อกล้ามสีดำเหรอเสื้อโค้ทสีน้ำตาลแล้วก็จีนใส่กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าบูท เจอกันครับทุกคน เฮ้ยเราสองคนจะต้องสนุกกันแน่ บอกเจนนิเฟอร์หรือเปล่าเรามันโรคจิตนะครับ โอ้ยเอมิลี่เอ้ย ไม่เข้าใจนะว่าเกมหมีจะทำมาทำไมนะไม่มี stamina หมดเนี่ยนี่มาแล้วในสุด แต่ก็แค่ต้องรอรถบัส บัส กูเข้าเลย <laughs> โอ้ฉันทำได้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฉันบนถนนแห่งนั้น แต่อย่างน้อยฉันก็ปลอดภัยแล้ว <laughs> ทนไม่ไหวแล้วจะกลับบ้านไปแล้วก็ทำตัวสบายๆ เอาละครับตอนนี้เรากลับบ้านมาแล้วทุกคน ว่าแต่บ้านเรามันบ้านไหนครับทุกคน บ้านนี้ป่ะ โอ้ ฉันเนี่ยจำบ้านสับสนกับคนอื่นเสมอเลยล่ะ แต่อย่างน้อยนะก็จำง่ายสุดก็คือบ้านฉันจะเป็นบ้านเดียวที่มีหมาหรือสุนัขในหมู่บ้านนี้ อ๋อถ้างั้นเราก็ต้องหาบ้านที่มี กรงหมาไม่ก็ อันนี้นี่ไงครับทุกคนเจอแล้ว หมาไม่อยู่ค่ะ หรืออาจจะ ไปเที่ยว ไม่เป็นไรครับเราเข้าบ้านครับ ประตู มันเปิด <gasps> มีใครบุกลุกเฮ้ยเหี้ยแม่ง อ้าว อ้าว ทุกคนครับ เรียบร้อยครับโหกูโดนเจสันจาก Shopee ฆ่านะครับ ไอ้นี่นี่เองครับ เมื่อกี้ครับเกือบต่อยจอแล้วครับเมื่อกี้ เด็กตายคนที่หายตัวไป ใช่ครับรถเจอ ถูกทอดทิ้งครับนี่ครับเอมิลี่ลาสันฮะ อ๋อคนละคน21 ปีครับ หายไปในวันเสาร์ Saturday วันเสาร์ในคืนวันเสาร์หลังจากกลับมาจาก ไปเที่ยวเพื่อนรถของเธอได้แบบก็คือเราโดน ฆ่าตายครับนี่ไง ending 4โดนจับได้นะครับเราได้ ending 4แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาเอา ending เพิ่มนะครับอันนี้ผมไม่รู้มีกี่ ending นะทุกคน แต่ถ้าแบบ ending ไหนผมงงก็ทำไม่ได้อาจจะไปดู walk through นะครับ แป๊บเราไปเริ่มต่อนะครับ อันเนี้ยผมสงสัยว่าถ้าผมโดนรถชนอะ ข้ามเลยครับผมโดนรถชนนะผมจะเป็นอะไรไหมครับ น่าจะตายแล้วแล้วมันจะได้ ending ไหมทุกคนถ้าผมโดนรถชนตายเนี่ย เอานะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่เลย รถชนแล้วก็เก็บไอ้ประตูนะไว้อันท้ายนะครับ เดี๋ยวเดินไปก่อน น่าต้องมี ending ครับทุกคนถ้าผมโดนรถชนตายอ่ะ อันนะ มาแล้วมาแล้ว เอาอ๋อควัน อ่ะวิ่งไปก่อนอ่ะ รู้แล้ว เอ้าไหนรถอ่ะ เอ้าไหนรถวะ พี่จ๋า รถไปไหน อ๋อคนมาแล้วเนี่ย หุยเล่หุย อ้าว เอา ตาย ตายครับทุกคน เห็นทุกคนเห็นไหมครับ ตายครับ Ending 1ตาย โดนรถชนตาย นะครับ ได้ฉากจบโง่ๆนะครับโดนรถชนตายนะครับเรามาถึง ending ที่ผมอยากรู้สุดแล้วก็คือไอ้เปิดประตูนะครับ ผมอยากรู้ว่าเราจะไปไหนนะ แป๊บเดี๋ยวรีบ speedrun เลยครับทุกคน อะไรไม่ช้าครับเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปไปนะครับตอนไปถึงประตูไม้นะครับ เอาละครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นอีกานะครับ หน้ากากอีกาดำนะครับเพิ่งบินผ่านไปครับเราก็มาถึงตรงประตูนะครับที่เราสงสัยมานานนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยครับกด yes เราได้มา2 ending ครับเมื่อกี้ก็คือ ending 1กับ ending ที่เท่าไหร่วะ4ครับโดนรถชนตายกับโดนจับนะครับ อันนี้ก็ตามสูตรหนังผียุค70 80ครับก็คือทุ่งข้าวโพดกับเขาวงกตนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อทางโดนกั้นโดยพุ่มไม้ครับงั้นเราก็ไปทางกลางนะครับ รู้สึกเสียวซ่านรู้ตัวนะครับอุ้ย อ้าวทุกคนครับเราเจอมาเชเตสนะครับ เฮ้ยนั่นไงทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนนะบ้านนะครับนั่นคือบ้านนะครับ หรือว่านั่นจะคือบ้านของไอเจสันจาก Shopee ครับ แต่ว่าไปเราก็อาจจะใช้กับไอ้นี้ได้ใช่ไหมครับนี่ไงใช้ได้ใช้ได้โอ้โหดีเลยครับเราจะไปฟันคอฆาตกรด้วย อุ้ย
My name is Jeff.
ย่องเหมือนพับจีครับ เน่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  เน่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 ไปหนึ่งครับ อุ้ย เธอ ตายแล้ว โอ้ยเสียงแหบ ใครมันกล้าทำแบบนี้เนี่ย ตรงนี้จะมีโทรศัพท์นะครับ อุ๊ย เจนนิเฟอร์กับทุยเจนนิเฟอร์กาเซียโลเปสแล้วก็นามบัตร มันบอกว่าเธอชื่อเจนนิเฟอร์กาเซียโลเปส อุ้ยตกใจหมด มาแล้วทุกคนโอ้โหมันเริ่มเข้มข้นแล้วครับเกมนี้ ผมจะติดตลกก็ไม่ได้นะครับโอ้โห เราไปอีกทางนะครับทุกคน <laughs> อร่อยเลยดิอุ้ย เราเจอประตูเหล็กนะครับกุญแจ โอ้พระเจ้า นี่มันชิ้นส่วนมนุษย์ ใครมันจะกล้าทำสิ่งชั่วร้ายได้ขนาดนี้ มีหัวหมูครับแล้วก็มีคนนะครับ แขนขวาขาซ้ายนะครับแล้วก็นี่คืออะไรก็ไม่รู้ครับแต่นี่คือหัวคนนะครับ ช่วยด้วย เหมือนว่าเขาจะยังไม่ตายนะครับ ผู้จะหน้ามันสมจริงยังวะเรารีบไปก่อนนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมว่าน่าได้เวลาต่อไปนะครับผมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวโทษที <coughs> ไปครับเราไปดูประตูเหล็กครับใช้กุญแจ โอเคครับมันเปิดแล้วนะ ใช้มาเชเต้พันนะครับ อุ๊ย มาเชเต้พังแล้วอุ้ย โอ้โหสัตว์ แกครอก็คือหุ่นไล่กานะครับ ช่างมันสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเลย มันเหมือนจะเด่นด้วยนะครับเนี่ยเหมือนจะเด่นมากเลยนะครับ เอาแล้วหมวกมึงโมเดลหายด้วย นี่ครับมีติดหลอดไฟนะครับเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้ก่อนครับมันคืออะไร อ๋อคือกองทรายนะครับ โอ้ กูอยากตาย อุ๊ย หยอกหยอกอีมันน่ากระยากระแยง มีคนเอาหัวมาไว้บนไม้เสียบ ทำไมอ่ะ โหพี่อ่ะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวมึง ล้างถุงน้ำโอ้พระเจ้าอีกศพหนึ่ง และนี่ก็โดนคลุมด้วยถุงพลาสติก ก็โดนในเจสัน shopee ฆ่านั่นแหละตามที่ผมคาดคะเนไว้นะครับ ไม่ผิด 100% เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปอ่านโน้ตนะครับ นี่ บูชายันนะครับเหมือนที่บูชาซาตาน เฮ้ยแป๊บนึงอุ้ยน็อกได้ทุกคน ขอไปทอดสามชาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเรารีบไปก่อนว่ะเดี๋ยวเราตายว่ะ มาดิ เวลามาดิ ยัง ครับปัญญาอ่อนพี่ไม่เอามาฆ่าหรอก ไปเรามาอ่านดีกว่า ให้อาหารหมา ซื้อนม ทิ้งขยะอุ้ย เอาตายนะครับ ending 5 ตัว นะครับ โง่ อีโง่ครับ แม่ง ผมให้คนด่าคนละทีทุกคนน่ะด่าผมคนละทีอ่ะ ผมให้ด่าเลย หยอกครับหยอกหยอก นี่ครับคือเราต้องไปอย่างนี้ครับแล้วก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะ ก็คือว่าเหมือนเราแบบดื้อครับเดินกลับทางนี้ปุ๊บ ตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ายังจะไม่มีอะไรนะครับ เราต้องเดินต่อไปอีกสักนิดนะครับผมก็ไม่รู้นะ แต่คาดว่าก็น่าจะเจอแล้วล่ะครับ นี่ครับทุกคนมันมาแล้วพี่ Skibidi อ้าว ending 2งง ฮะ เดี๋ยวตานี้จะเป็น ending สุดท้ายครับก็คือ ending ที่3นะครับ ก็ เราจะเล่นตามปกติแต่ตอนไปถึงบ้านเนี่ย เราจะ ต้องไป ค้นหาหมาเราในถังขยะนะเพราะว่าฆาตกรมันบุกมาบ้านเราใช่ไหมครับไอตอนแรกที่เราได้ ending เนี่ยที่เราโดนจับครับทุกคนเราต้องไปเอาหมาเพราะว่ามันเอาหมามาทิ้ง ง่ายๆเราต้องไปหามีดในถังขยะด้วยเพราะว่ามันทิ้งมีดไว้ด้วย กูรู้แล้วไปครับเดี๋ยว ว้าไปตรงถึงที่บ้านเลยนะครับ เอาละครับเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ตามในเรื่องเดิมครับ เราก็ต้องไปหาบ้านที่ มีหมานะจ๊ะ นี่นะครับผมทุกคนเราจะต้องหาก่อนนะ ผมบอกว่ามันมีทางหนึ่งที่แปลกนะทุกคน มันเหมือนว่าจะมีเลือด นี่ไง เราเจอหมาครับ อ๋อถนนปิด นะครับเราเจอมีดนะครับ นั่นแหละครับมันบอกผมบอกแล้วมันเอาหมาไปทิ้ง หลังจากนี้เราก็ต้องกลับไปนะครับ เราจะมากระชากสวายมันนะครับ ไปเลยบีเกิล เดี๋ยวกัดหาชมันให้ขาดนะครับ มึงมาเลย เอาประตูเปิด เอาไม่นะมีคนเข้าบ้าน อุ้ย เจสันจาก Shopee มาดิ ทำไมอ่ะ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  มาดิ มานี่มานี่มาไหน โอ้ยตุ๊ด นี่ไงนะครับเราสามารถหลบหนีจากการตามล่าของมันนะครับมาเด้ ไงล่ะครับ ทำให้ฆาตกรหนีไปนะครับโอ้โหโอ้งับเราเล่นเลยนะครับทุกคน ปบมือครับโอ้โห อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับผมเพิ่งกลับมาทำคลิปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับกราบขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถไปหาโหลดใน itch.io ได้ตามที่ผมบอกเลยนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ